สวัสดีค่ะ ค่ำแล้วนะคะ มาทานข้าวยามค่ำกันค่ะ มื้อเย็นนะคะ ข้าวสวยค่ะ ข้าวเจ้านะคะ กุ้งจ่อมค่ะ กุ้งจ่อมนะคะ พริกลูกโดดค่ะ แล้วก็พริกแมงดาตำไปนะคะ กินกับมะเขือค่ะ มะเขือนะคะ มะเขือ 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 มะเขือปลูกเองค่ะ สวนผักสวนครัวนะคะ สวนผักสวนครัวของชนิสรานะคะ นี่ค่ะ พริกลูกโดด พริกค่ะ นี่พริกนี่ก็ปลูกเองเหมือนกันนะคะ พื้นที่ทำงานนะคะ ปลูกทิ้งปลูกขว้างค่ะ เขามีให้กินก็กินนะคะ เขาออกให้กินก็กินนะคะ มะเขือก็ปลูกเองเหมือนกันนะคะ จิ้มกับข้าวสวยค่ะ ของกุ้งจ่อมนะคะ กุ้งจ่อม ทานข้าวด้วยกันค่ะ